สวัสดีครับ พบกับพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับใน Brookhaven วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆ เอฟ ซี ของเราเช่นเคยเลย วันนี้นะครับเรามากับเอออะไรใหม่ๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Brookhaven นะครับได้ทำการอัปเดต Happy Halloween เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง โดยในวันนี้นะครับเราจะพาน้องๆ เอฟ ซี ของเรามาเล่นซ่อนหานะครับกับสิ่งที่อัปเดตมาในรอบนี้ของ Brookhaven นั่นเอง โดยการเล่นซ่อนหาของเรานะครับ เราจะอธิบายกติกาคร่าวๆแล้วกัน ในกติกาคร่าวๆของการเล่นซ่อนแอบของเรานะครับ เราสามารถซ่อนได้นะครับ บริเวณด้านหลังทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ แต่ห้ามเป็นบริเวณที่เราไม่สามารถที่จะไปได้นั่นเองนะครับ จะเป็นที่ที่เราไปได้โดยปกตินั่นเองนะครับสำหรับใช้ในการซ่อนแอบในรอบนี้ เขาวงกตได้ไหมได้สิจ้าจะมาซ่อนในเขาวงกตเดินตามหากันในเขาวงกตสามารถทำได้นะครับ น้องๆสามารถแบบเออไปซ่อนในเขาวงกงเขาวงกตแล้วเออมีหิ่งห้อยด้วยนะเมื่อกี้นี้นะครับหิ่งห้อยตัวเล็กๆ ตัวน้อยๆกันเนาะเกิดขึ้น สามารถทำได้เลยนะครับ นั่นเอง โดยในรอบนี้นะครับกติกาการซ่อนแอบของเราจะห้ามปรับตัวเล็กนะครับ แต่สามารถเปลี่ยนสีตัวได้นั่นเอง แล้วก็สามารถเปลี่ยนชุดนะครับเป็นชุดต่างๆได้ แต่ย้ำว่าต้องเป็นชุดนะครับที่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้นะครับอย่าใช้จิตวิญญาณในการมองนะครับ ต้องใช้ตาเปล่ามองนั่นเองบางคนแบบจมลงไปในดินพี่จะหาอย่างไรพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็แอบหายากอยู่นั่นเอง ซึ่งก็อย่าจมลงไปในดินเลยนี่นะครับ ก็ซ่อนเป็นคนปกติธรรมดาธรรมดานั่นเองครับผม และกติกาต่อมาบริเวณที่เราไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้นะครับ เช่น บริเวณชั้นสองของบ้านตัวอย่างนะครับ อย่างนี้มันจะมีบริเวณที่แบบเขาใช้ที่กั้นใช่ไหมกั้นอยู่ตรงนี้นะครับ เราขึ้นไปไม่ได้เราก็ไม่ขึ้นไปดีกว่านะครับ เพราะไม่งั้นมันจะขึ้นไปหาไม่ได้ พี่ขึ้นไปหาไม่ได้ และกติกาข้อสำคัญกติกาข้อพิเศษของเราใครที่โดนพี่หาเจอแล้วจะกลายเป็นคนหากับพี่และจะมาใส่ชุดเดียวกับพี่นั่นเองนั่นก็คือชุดนี้นั่นเองครับ นี่เราจะเป็นตำรวจกันนั่นเองนี้ใส่ชุดนี้นะครับเป็นคุณตำรวจวิ่งไล่จับคนในบ้านด้านหลังนั่นเอง และพื้นที่เราใช้ซ่อนนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่นะครับ บริเวณด้านหลังนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นี้เลย บริเวณด้านหลังนี้ทั้งหมดเลยสุดกิจกรรมฮาโลวีนนั่นเองนะครับผมบริเวณกิจกรรมฮาโลวีนที่อัปเดตมาในรอบนี้นั่นเอง ที่อื่นใน map ซ่อนไม่ได้นะครับ ซ่อนได้แค่เพียงด้านหลังตรงนี้เท่านั้นนั่นเองนะครับ แล้วก็กติกาอื่นๆนะครับที่ได้แจ้งไปก่อนที่จะอัดคลิปนั่นเอง โอเคครับผมถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับ ว่าวันนี้มีน้องๆคนไหนที่เข้ามาทำคลิปกับเราในวันนี้บ้างนั่นเอง แต่ก่อนที่จะไปดูกันก็อย่าลืมนะครับที่จะกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมที่จะกดเข้า Discord ใต้ description ให้กันด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าวันนี้มีน้องๆคนไหนที่มาเล่นซ่อนแอบกับเราในวันนี้บ้างนั่นเอง เออ มากับคนแรกนะครับอุ้ยเป็นแมงมุมแมงมุมเลย น้องการ์ตูนนั่นเองครับ คนต่อมาก็จะเป็นน้องเอก น้องนินนะครับ น้องพอสน้องก้าวน้องไมกี้ น้องเจ้าคุณนะครับน้องเรนเดลน้องออมมี่อุ้ยน่ากลัวมากน้องออมมี่เป็นตาย่านคักนะเนี่ยคนต่อมาก็จะเป็นน้องแฟงครับเป็นน้องสตาร์บัคเป็นน้องนัชชาแล้วก็อันนี้น้องอะไรเอ่ยโอ้โหน้องหลับนั่นเองนะครับแต่งตัวเป็นแบบแจ็คเดอะริปเปอร์ใช่ไหมเออน่ากลัวมากเลยนะคนต่อมาก็จะเป็นน้องนะโมครับผมน้องนัวนีออนโอ้นูนีออนจริงๆเลยนะครับสีเป็นนีออนเลยจริงๆคนต่อมาก็อันนี้ใครเอ่ยไม่มีชื่อชื่อบักหรือเปล่าเอ่ยคนต่อมาก็จะเป็นน้องเบสนะครับน้องวูดดี้นะครับน้องพูดี้น้องคิวเลิฟน้องกัดน้องตาหน่อยนั่นเองและนี่นะครับก็คือคนที่จะมาเล่นซ่อนแอบกับเราในวันนี้ถ้าพร้อมกันแล้วแยกย้ายกันไปหาได้เลยเฮ้ยแยกย้ายกันไปซ่อนได้เลยขอโทษพูดผิดสลวนนิดนึงไปเลยครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะหันหลังแล้วกันเดี๋ยวให้เวลาน้องๆซ่อนนะครับสักสี่ปีหยอกเล่น <laughs> เดี๋ยวให้เวลาน้องๆซ่อนแล้วกันครับเดี๋ยวพี่จะเริ่มหาแล้วนะ
One hour later.
มาครับผมตอนนี้ก็คือได้เวลาในการหาแล้วนั่นเองบอกเลยว่าสายตาอันชั่วร้ายนี้จะไปเริ่มหาน้องๆนี่ครับใน Happy Halloween Event กันแล้วนั่นเองครับผมมาได้เวลาไปหากันแล้วซ่อนอยู่ตรงไหนกันนะ แถวนี้มีหรือเปล่าหน้าประตูหน้าประตูเขาบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดฉะนั้นเราจะมาดูตรงนี้เลยต้นๆนะครับตรงนี้มีหรือเปล่าไม่มีอ่ะพุ่มนี้ล่ะอ่ะไม่มีเออเริ่มซ่อนเนียนซ่อนเนียนนะเนี่ยเอออันนี้ละมีไหมอันนี้ละมีไหมอยู่ตรงนี้หรือเปล่าอ่ะไม่มี โอ้โห เมื่อกี้เห็นหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นหรือเปล่า อะไรนะอะไรนะอะไรวิ่งไปไหนเมื่อกี้นี้อะไรวิ่งไปไหนเมื่อกี้นี้นะโอ้โหเนียนนะเมื่อกี้นี้อ่ะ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 เมื่อกี้เห็นนะปลายหางนะครับเหมือนมีหนูตัวสีดำๆตัวสีเหลืองๆนะครับผ่านหน้าผ่านตาเราไปเมื่อกี้นี้โอ้ยน่ากลัวว่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากบ้านหลังนี้กันหน่อยสิมีใครซ่อนอยู่ในบงอยู่ในบ้านหรือเปล่าไม่มี ยังหาไม่เจอเลยนะเนี่ยเอาเราจะเริ่มหาจากพุ่มไม้กันก่อนแล้วกันเนาะพุ่มไม้แหละตัวการสำคัญเลยนะครับคนชอบซ่อนกันอยู่ตามพุ่มมงพุ่มไม้เอ๋ พุ่มไม้เหมือนจะไม่เห็นนี่ครับผมเราเข้าไปดูกับ part บ้านใหม่กันหน่อยละกันว่าจะมีใครซ่อนอยู่หรือเปล่าไหนดูหน่อยสิ หลังนี้หรอจะมีใครซ่อนอยู่ตรงไหนกันบ้างอุ้ยพลังพิเศษอะไรแก้วเกิลอะไรยกเมื่อกี้นี้เต็มไปหมดเลยมีใครอยู่ในตู้เย็นหรือเปล่านะเราลองหาซิโอ้ไม่มีนะครับเฮ้ยจะปิดตู้เย็นด้วยเราต้องรักโลกปิดตู้เย็นปิดตู้เย็นไม่มีไม่มีใครอยู่ในตู้เย็นหรอต้นมงต้นไม้มีใครแอบซ่อนเป็นต้นมงต้นไม้หรือเปล่าไหนดูซิห้องอาหารไม่มีห้องนี้ก็ไม่มีนะไหนเราโดนเช็คซิอุ้ยนี่แอบเนียนไงเนี่ยนี่ยังหาไม่เจอเลยเดี๋ยวลองเดินหาต่อเดินหาต่อเราต้องใช้อันนี้แล้วนะครับในส่วนของตัวที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อรถเข็นซะหน่อยแล้วเพราะว่าแบบหายากมากตอนนี้ คือแบบพื้นที่มันกว้างนะตอนแรกก็คิดว่าพื้นที่มันจะแคบๆโอ้ยไหนนะอัปเดตนี้พื้นที่เขากว้างมากนะสมกับเป็นอัปเดตใหญ่ฮาโลวีนจริงๆนะครับเพราะว่าแบบพื้นที่เขากว้างมากเลยอ่ะแบบโอ้โหพื้นที่ประมาณแปดร้อยล้านเอเคอร์นะครับกว้างมากเลยพื้นที่อะไรมันจะกว้างขนาดนั้นกันเชียวมันกว้างมากเลยนะต้องบอกเลยเรื่องของความกว้างคือแบบยอมรับเลยนะครับเพราะมันกว้างมากจริงๆกับอัปเดตตัวนี้มาเนาะมันก็มีพวกการอัปเดตของต่างๆเข้ามานะเยอะแยะมากมายไปหมดมากมายจริงๆเออเรารอดูเราดูหาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆคือเขาทำดีนะแบบคือแบบไม่ซ้ำกับฮาโลวีนปีที่แล้วเลยคือฮาโลวีนปีที่แล้วนะครับเขาก็มีการอัปดงอัปเดตมาเนาะเป็นแบบข้าวของต่างๆให้เราไปดูตรงนี้กันหน่อยสิตรงนี้มีใครซ่อนอยู่หรือเปล่าตรงนงตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนเน่เราเจอแล้วคนแรกลุกมาเลยจ้าลุกมาเลยจ้าน้องคิวเลิฟมาเลยคนนี้จำได้คนนี้มาทำคลิปกับเราบ่อยเปลี่ยนชุดเลยจ้าโอ้โหจะเจอคนแรกพื้นที่กว้างขวางมากมาเปลี่ยนชุดตามมาจ้าพี่ไปเดินตามหาเลยไหนมีใครอยู่ตรงไหนกันอีกบ้างเมื่อกี้ขาแลบออกมาไงเลยเห็นขาซ่อนอยู่ในแบบล่ำอยู่ในโรงนะจ๊ะโอ้แต่มันมืดอยู่เนาะจริงๆคือพื้นที่มันก็มืดอยู่นะแกมันก็ไม่ได้แบบสว่างสวัยแบบหาเจอได้ง่ายขนาดนั้นนะนี่เพิ่งเจอคนแรกเองนะนี่ผ่านไปหลายนาทีแล้วนะเพิ่งเจอคนแรกเองนะแกไอ้ดูซิตรงนี้มีหรือเปล่าตรงนี้มีหรือเปล่าไม่มีคือแบบ warp เพิ่ง warp มาด้านล่างอ่ะเมื่อกี้นี้เออเพราะว่าแบบมันหายากจริงๆมันก็คือแอบหายากจริงๆเนี่ยเราลองไปดูตรงนี้กันหน่อยสิตรงนี้จะมีใครไปซ่อนอยู่หรือเปล่าเนี่ยไปเดินตามหาเดินตามหาเดินตามหงตามหาเดินตามหงตามหาอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะตรงนี้มีหรือเปล่าตรงนี้มีหรือเปล่าอันนี้เข้าไม่ได้ใช่ไหมเอออันนี้เหมือนเข้าไม่ได้โอ้เข้าไม่ได้แต่มีของแปลกปลอมโป้งโดนหาเจอแล้วมาเลยจ้ามาเป็นคนหาเลยมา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 แหมก็เนียนอยู่นะเนี่ยเนื้อตัวนะจ๊ะโอ้โหเนื้อตัวเนียนมากเออแอบแอบนงแอบเนียนนะเนี่ยเพราะแบบมีความเนียนมีความเนียนนีเอยดงเอยใดนะต้นมงต้นไม้มีใครอยู่หรือเปล่าต้นไม้ทะลุได้นะต้นนี้อ่ะไปดูเขาวงกตต่อเซตรงไหนนะตรงไหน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 เฮ้ยเฮ้ยเขาโดนหาเจอแล้วพี่คนนั้นโดนหาเจอแล้วเราจะไปอุ้มเขามาทำไมนะ <laughs> ตายแล้วไปอุ้มเขามาทำไมนะเขาโดนหาเจอแล้วไปเดินตามหาเดินตามหาต่อแยกย้ายกันหาเลยเราไหนดูซิอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนนะด้านนี้มีใครไหมโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงออกมาเลยหนูออกมาเลยนัชชามาเป็นคนหากับพี่เร็วๆลูกเออโดนหาเจอแล้วเฮ้ยเริ่มง่ายแล้วเริ่มง่ายแล้วอู้อู้ว้าวที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่าที่นี่ที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่าเข้ามาหน่อยสิไฮไฮมีไผอยู่บ่เอ้าคือบ่มีไผอยู่เลยเหรอแม่ตายแล้ว say hi oh my god มากเลยบ่มีไผอยู่เลยแม่โอ้ตายไหนลองดูตรงซอกๆหลืบๆนี่สิมีใครอยู่ไหมนะตรงนี้มีใครอยู่ไหมนะเหมือนจะไม่มีนะใช่ไหมนะตรงนั้นนะนะหวัดดีจ้ามาหาแล้วจ้าไปนอนอะไรอยู่บนนั้นขาวๆลงมานะลงมาเลยแหม ลงมาครับลงมาเลยลงมาเลยแล้วลองหาแถวนี้ต่อด้วยเออเผื่อมีหนูหาแถวนี้เลยก้าวพี่ยกอาณาเขตพื้นที่แถวนี้ให้หนูหนูหาเลยเดี๋ยวพี่ขอออกไปหาด้านนอกต่อก่อนพี่หาทางออกแป๊บเออหามาให้เจอให้ได้นะจ๊ะหามาให้เจอให้ได้นะจ๊ะไหนเรามาดูด้านนอกของเรากันต่อซิดูด้านนอกของเรากันต่อเขาไปซ่อนอยู่ตรงไหนกันอีกตอนนี้เดินกันมุลมุนวุ่นวายหมดเลยนะครับเดินกันแบบชุลมุนวุ่นวายหากันไม่เจอไปหมดใครอยู่ตรงไหนอย่างไรเออเดินกันแบบมุ่นเมอีเตนังกันไปหมดตรงไหนไม่มีไหนดูตามซอกตามหลืบซิตรงนี้มีไหมไหนดูซิไม่มีไม่มีอันนี้ก็ไม่มีไม่มีอยู่ไหนวะเฮ้ยทำไมเขาเนียนกันเลยในบ่อน้ำมีใครอยู่หรือเปล่าลองไปดูซิในบ่อน้ำฟืบไหนใครนะมันอยู่ตรงไหนนะมันอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนนะ เดินตามเข้ามานะครับตอนนี้เราเดินตามน้องวูดดี้เข้ามาแล้ววูดดี้จะพาเราไปล่าท้าผีนะครับในบ่อน้ำบ่อน้ำกว้างขนาดนี้เลยเหรอไม่มี วูดดี้เอ็กพาข้ามาหาอะไรของเองเนี่ยไม่เห็นมีใครอยู่เลย มั่วนิ่มจัดเลยวูดดี้เอ้ยตรงนี้มีพิซซ่าด้วยมีพิซซ่าตกอยู่พิซซ่าใครอ่ะใครมาทำพิซซ่าตกอยู่ตรงนี้เออไม่มีนะตรงนี้ก็ไม่มีเฮ้ยถือว่าเขาแอบกันเนียนมากเลยนะเนี่ยเออมีการแอบนงแอบเนียนนะแบบหาไม่จงหาไม่เจอกันเลยนะแต่ก็ต้องบอกนะว่าอัปเดตรอบนี้นะครับเขามี part ที่เข้ามาใหม่ด้วยใช่ไหมเป็น part ของต่างๆนะครับเป็น part บ้านหลังนี้นั่นเองก็จะมีเป็นเกี่ยวกับเอ่อบ้านขนาดใหญ่นะครับสามชิ้นเหรอมีอะไรใหม่ๆสำรวจห้องใต้ดินที่น่ากลัวแล้วก็กลายเป็นผีเออสามารถเป็นผีอยู่ในบ้านได้ด้วยใช่ไหมโอ้เก๋นะส่วนตรงด้านนี้นี่ครับเขาก็เป็นกิจกรรมของสัปดาห์แรกเขาก็จะมีของแจกตามนี้ใช่ไหมจ๊ะเออหาไม่เจอเจอแต่ candy ไปหาให้เจอมาพี่มาเดินตามหนูทำไมไปเดินหาของตัวเองไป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 เออไปเดินหาเดินหาหาให้เจอหาให้เจอใครอยู่ตรงไหนต้นมงต้นไม้นี่มีไหมเดี๋ยวปีนไปดูสิปีนไปดูสิโอ้ยหายากว่ะเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาอยู่ไหนนะอยู่ตรงไหนต้นมงต้นไม้มีใครอยู่บนต้นไม้ไหมไม่มีโอ้ไม่มงไม่มีไม่มงไม่มีไม่มงไม่มีเปลี่ยนชุดเลยนะครับโดนเจอแล้วครับโดนเจอแล้วเปลี่ยนชุดเลยเป็นคนหาร่วมกับพี่เลยมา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 ไหนลองปีนตรงนี้ขึ้นไปสิมันจะมีใครอยู่ข้างบนหรือเปล่าไหนเดินขึ้นมาดูสิไหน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 ไม่มีกอนี้ไม่มีกอนี้ล่ะกอนี้ไม่มีกอนี้ก็ไม่มีโอ้ตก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 ต้นไหนเอ้ยลองหาอีกลองหาอีกไหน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 มันต้องหาเจอบ้างแหละพี่ว่าแบบน้องเขาไม่ได้ซ่อนเนียนถึงขนาดเราหาไม่เจอเลยหรอกมันไม่มีทางเป็นไปได้เว้ยเออมันต้องมีแบบขาแลบแขนแลบกันบ้างแหละเปลี่ยนชุดเลยนะครับแล้วก็มาช่วยกันหาเลยนะจ๊ะเปลี่ยนชุดแล้วก็มาช่วยกันหาเลยเด้อมามาเริ่มหาเริ่มหาพยายามหาเพื่อนให้เจออยู่ไหนกันอยู่ไหนกันแกพี่เจอรอบนั้นแล้วพี่ก็ไม่เจออีกเลยมันหายากมากเลยอ่ะแกเฮ้ยเปียโนเล่นได้ตกใจหมดเลยเปียโนเล่นได้ด้วย panic ว่ะตรงด้านนี้เหรอ ตรงด้านนี้ไม่มีนะ ตรงด้านนี้ไม่มี ห้องนี้ห้องนี้ดูแอบซ่อนได้นะ เป็นห้องที่ดูจะแอบซ่อนได้ ก็ไม่มีนะ น้องๆเจอคนไหนกันบ้างไหมเนี่ย ไหนใครที่เพิ่งโดนหาเจอใหม่ๆ มาหาพี่หน่อยอยู่ที่หน้าบ้านอัปเดตน่ะ เออมาหาหน่อยเร็ว ใครที่เพิ่งโดนหาเจอมา โดยที่แบบหาเพื่อนเพื่อนหาเจอไหนๆมาเร็วมาเร็วหน้าหน้าบ้านอัปเดตตรงนี้ก็ได้มามามาไหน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 โอ้หาเจอหลายคนแล้วอู้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเออหลายคนแล้วไปทุกคนแยกย้ายกันตามหากระบวนการนักสืบเออโคนันหาหาไปเลยหา เราต้องเจอกันให้ได้ เพื่อนไปซ่อนอยู่ตรงไหนมันไม่มีทางเนียนจนเราซ่อนจนเราหาไม่เจอหรอกไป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 เออน้องคิวเลิฟกำลังหาอย่างตั้งใจนะครับตอนนี้หาอย่างตั้งใจวิ่งกระโดดดึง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 เนี่ยเลย ข้างล่างเนี่ยมันน่าสงสัยมาก มันน่าสงสัยจริงๆในล่ำในโรงเนี่ยมีใครอยู่หรือเปล่าในที่ทรงที่ซ่อนอยู่ตรงไหนกันนะ อยู่ตรงไหนกันนะเฮ้ยนี่มันเหมือนมีขาอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งใช่ปะปุ่มอะไรอะแกใช่ไหมหรือว่าแมงมุมเปล่าหรือว่าอะไรวะลองหาดูซิเฮ้ยมันไม่ใช่นะเนี่ยมันไม่มีมันเหมือนปุ่มเฉยๆตายแล้วเราโดน Brookhaven หลอกลวงมีไหมตรงนี้มีไหมเตียงใช่ไหมมันคือเตียงอะไรอะลองดูหน่อยได้ไหมมันเป็นที่ซ่อนแบบบั๊กหรือเปล่าทำไมเขาเข้าไปได้ ลองดูซิมันเป็นเตียงได้ยังไงมันมีเตียงได้ยังไง พี่ก็สงสัยเหมือนกันตรงนี้ช่วงหนึ่งมันต้องคานเข้าไปหรือเปล่าลองกดคานเข้าไปหน่อยได้ไหมมันเป็นเตียงเหรอใช่เตียงแน่นะลองเช็คเช็คดีๆเช็คดีๆใช่เตียงไหมทุกคนกำลังสงสัยไอ้เหลืองๆนี่คืออะไรไอ้เหลืองๆนี่คืออะไรอ่ะทุกคนแล้วพี่บาร์กเอ้ยเอาพี่ออกไปก่อนพี่ออกไปก่อนเออมันเป็นเตียงจริงๆด้วยแกมันเป็นเตียงจริงๆด้วยเฮ้ยทำไมเขาใช้เขาใช้เตียงไปซ่อนข้างในใต้บ้านเหรอเราไปตามหาสิเราต้องเข้าไปให้ได้เข้าไปให้ได้เข้าไปให้ได้เอาเขาออกมาเขาเข้าไปซ่อนในกำแพงในผนังได้ยังไงเอาออกมามันออกมาทุกคนเอามันออกมาให้ได้มันจะแอบไปซ่อนอยู่ในกำพงกำแพงได้อย่างไรกันเอาออกมาเออน้องๆกำลังเข้าไปเอาคนในกำแพงออกมานะครับน่ากลัวมากเลยผีในกำแพงโอ้เป็นตาญาตินะครับเป็นตาญาติแน่เอ้ามาโผล่เขาวงกตได้ยังไงเนี่ยเออก็ถือว่าน่ากลัวนะครับเขาวงกตอันนี้ไปโผล่ได้หลายที่ซะเหลือเกิน ตรงนี้มันมีใครอยู่หรือเปล่าวะโอ้นี่มันเป็นหลุมของอันนั้นไงบ่อน้ำไม่ใช่ไหมเออพื้นที่ใต้แมปเนี่ยครับที่เป็นบ่อน้ำนั่นเอง เราสามารถมาตรงด้านนี้ได้ไอ้ลองออกไปจากตรงนี้หน่อยซิตรงนี้มีใครอยู่หรือเปล่านะบ่อนงบ่อน้ำบ่อตรงบ่อต้มเนี่ยมีใครอยู่ไหมไม่มีนะก็ไม่มีนี่บ่อนงบ่อต้ม ไม่มีใครซ่อนอยู่เอ้ยมีคนไม่ช่วยเพื่อนหานี่ คนนี้ไม่ช่วยเพื่อนหาบล็อกออกเซิร์ฟไปเลยเอาไม่ใช่ <laughs> ไม่ช่วยเพื่อนหาใส่ไม่ดีไม่ช่วยเพื่อนหาเลยไป let's go ไหนน้องๆมาช่วยกันหามันต้องเจอแหละ ตอนนี้เราเจอกันกี่คนแล้ววะเนี่ยเช็คจำนวนก่อนได้ไหมตอนนี้เราหาเจอกี่คนแล้วทุกคนมาเจอกันอยู่ที่ด้านหน้า Happy Halloween ทั้งหมดเลย เราจะเช็คจำนวนว่าตอนนี้เราหาได้กี่คนแล้ว ในเซิร์ฟมีประมาณ ยี่สิบ คนเนาะรวมพี่แล้วไหนเรามาดูซิว่าตอนนี้เราหาเจอใครบ้าง คนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอ้เจอครึ่งเซิร์ฟแล้วนะ เจอครึ่งเซิร์ฟแล้วนะเนี่ยเออเราเจอกันเยอะแล้วโอเคพวกเราแยกย้ายกันตามหาขบวนการคนนั้นคุงไปตามหาให้ครบเราต้องเจอให้ครบให้ได้ไหนมาดูซิไหนลองพิมพ์หน่อยได้ไหมใครที่พี่ยังหาไม่เจอลองพิมพ์หนึ่งในเซิร์ฟให้พี่หน่อยได้ไหมพี่อยากเห็นน่ะพี่ไม่เห็นจริงๆอ่ะพี่เดินผ่านเมื่อกี้เลยไม่เห็นครับผมถ้าเห็นพี่จะเดินผ่านไหมล่ะแปลกไอ้คนถามแปลกเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเหลือหกคนทุกคนตามหาเหลือหกคนไป let's go หกคนหกคนเรามีเวลาในการตามหานะครับอีกสองนาทีเท่านั้นไปทุกคนแยกย้ายกันไปตามหาไปงั้นเหล่าผู้คนนั้นเขาจะกลายเป็นผู้ชนะซ่อนแอบเราทันทีนะครับไป let's go ตามหามาเลยหกคนหกคนอยู่ตรงไหนหกคนไป let's go let's go let's go ไป พี่ว่ามันต้องอยู่ในที่ที่เราไม่ไม่คาดคิดนะครับแบบว่าเป็นที่ที่แบบแปลกๆตรงไหนสักที่หนึ่งเราต้องเดินตามหาให้ดีนะเออมันตรงไหนนะตรงไหนนะ เป็นที่ที่เราไม่คาดคิดเหรอเออตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมลองดูไหมตรงนี้นี่ตรงแถวนี้มันแบบมันเหมือนจะมาได้นะเออเหมือนจะมาได้เหมือนจะมาได้นี่ไงมาได้จริงๆด้วยมีไหมเนี่ยมีไหมมีไหมมีไหมลองลองใช้แบบค่อยๆมองดีๆนะลองเอาแบบมองดีๆแล้วก็เอาตะแกรงกวาดดูเออเพราะว่าบางทีมันอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้มีไหมมีไหมนะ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 เหมือนจะไม่มีนะทุกคน หาไม่เจอเว้ยเขาอยู่ไหนกันเอ่ยเหมือนจะหาไม่เจอเลยอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ ไม่มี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 น้องๆก็คือเดินกันตามหากันวุ่นวายตะพึดตะพือไปหมดทุกคนเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีทุกคนเหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีถ้าเราหาเขาไม่เจอเขาจะจบเกมแล้วเกมจะ over แล้วทุกคนไปรีบหาทุกคนต้องรีบหาแล้วเกมจะ over แล้วหนึ่งนาทีเท่านั้นหนึ่งนาทีเท่านั้นโอ้ยหาไม่เจอ แกฉันวิ่งวนตรงนี้มาแปดสิบเจ็ดรอบแล้วนี่ยังหาไม่เจอเลยว่าใครอยู่ตรงไหนช่วยด้วยช่วยดูด้วยหาไม่เจอหาไม่เจอหาไม่เจออยู่ไหนวะทุกคนเหลือเวลาอีกสิบวิแล้วสิบเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์หมดเวลา ทุกคนมารวมกันเลยครับอยู่ด้านหน้า Happy Halloween ทุกคนเลยนะครับคนที่ยังโดนหาไม่เจอก็มาเหมือนกันนะมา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  มารวมกันไหนคนโดนหาเจอแล้วมานี่มายืนตรงเสานี้คนโดนหาเจอแล้วมายืนตรงเสานี้อ่าคนที่ยังโดนหาไม่เจอนะครับให้มายืนตรงเสานี้นี่เสาตรงนี้นะครับนี่คนละฝั่งนะเป็นเสาคนละฝั่งอยู่บริเวณด้านนี้เสาอยู่บริเวณด้านนี้เอ้ยคนนี้โดนหาเจอแล้วพี่จำได้จ้านอนอยู่บนเตียงมาเมื่อกี้เชิญด้านนู้นเดี๋ยวมันแนบเนียนนะเชิญด้านนู้นอุ้ยนี่ผู้ชนะของเราสี่คนนะมีใครบ้างเขียนชื่อบนหัวหน่อยเออมีใครบ้างเขียนชื่อบนหัวหน่อยมีน้องเรนน้องการ์ตูนน้องตะนอยน้องนัวโอ้มีแต่ตัวตึงทั้งนั้นนายเริ่มจากน้องเรนก่อนน้องเรนไปซ่อนอยู่ตรงไหนอุ้มพี่พาไปหน่อยอุ้มพี่พาไปหน่อยแล้วอุ้มไปหน่อยครับอุ้มไปหน่อยอุ้มไปหน่อยอ่ะผิดคนนั้นน่ะมันอุ้มนัวนะไม่ใช่อุ้มพี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่จ้านี่ตัวสีฟ้าๆเนี่ยอ่าไป let's go ไปเอานัวก่อนก็ได้อ่ะนัวพาไปตัวเองซ่อนอยู่ตรงไหนพาไปหน่อยครับตรงไหนเอ่ยที่ซ่อนของตัวเอง let's go let's go let's go วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยอ๋อเป็นที่เดียวกันใช่ไหมอ๋อเป็นที่เดียวกันเลนกับนัวอยู่ด้วยกันเอาสมพอถึงหาไม่เจอแล้วเพราะว่าเป็นคนที่อยู่แถวๆเดียวกันใช่ไหมล่ะเออเพราะถ้าคนนึงโดนหาเจอใช่ไหมมันก็จะลามกัน มันก็จะลามกันนะครับโอ้นี่เป็นที่ใต้บ่อน้ำตรงนี้เนี่ยเหรอโอ้มันมืดเหรอมันเลยมองไม่เห็นอ๋อโอ้มันเป็นห้องลับโอ้ อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ซ่อนได้โอเคอันนี้ผ่านสองคนนี้ผ่านนายยังเหลืออีกสองคนนั่นบนเดี๋ยวขึ้นไปก่อนเดี๋ยววาร์ปตุยขึ้นไปแล้วกันเดี๋ยวเรามาดูอีกสองคนนี้สิไหนไปซ่อนอยู่ตรงไหนกันเป็นน้องการ์ตูนกับน้องตะนอยอะที่เดียวกันหรือเปล่าคนละที่เหรออ่ะการ์ตูนอุ้มพี่ไปเลยครับผมซ่อนอยู่ตรงไหนกันไปเลยไข่ใส่ไปก็ได้อะเออเอาไหนเร็วสุดก็เอาอันนั้นไปก็ได้ครับตรงนี้เหรอเออเขากำลังพาเราไปอยู่นะครับว่าเขาไปซ่อนอยู่ตรงไหนตรงนี้เราใส่สีตัวนี้จริงๆเหรอตรงนี้แน่นะสีตัวนี้จริงๆเหรอเราใส่ยังไงแต่งตัวยังไงตอนนั้นเราแต่งตัวยังไงตอนนั้นอีกสีหนึ่งสีนี้เฮ้พี่ว่าพี่เดินผ่านตรงนี้อยู่นะแล้วมีคนเดินผ่านตรงนี้เยอะมากเลยนะทำไมเราหาไม่เจอหนูใช่เหรอหนูใช่เหรอแน่นะวีถูกไหม ใช่ไหมแต่ลองสอบถามคนในนี้ก่อนอ่ะอันนี้ให้ผ่านครับอันนี้ให้ผ่านถือว่าลงมติแล้วซ่อนเนียนจริงเพราะเขามีที่ซ่อนหลายที่นั่นเองนะครับเพราะเขาสามารถย้ายที่ซ่อนได้เหมือนว่ามีคนไปเจอพื้นที่เขารอบแรกแล้วแบบเออมันเป็นพื้นที่ใน area เขาแล้วเขาก็เลยย้ายที่รอบที่สองอันนี้ไม่ผิดกติกานะครับโอเคไม่เป็นไรมาตะนอยคนสุดท้ายของเราอุ้มไปเลยอุ้มไปเลยจ้าอุ้มไปเลย let's go ไปเลยโอ้โหอุ้มท่าเจ้าหญิงมากเจ้าทรงเจ้าสาวอ๋อเขามีมีกี่ที่อันนี้ซ่อนกี่ที่อ่าที่แรกตรงนี้อ่าตรงนี้เข้าใจตรงนี้พี่ไม่ได้มาหาอ่าตรงไหนแล้วที่ที่สองอ่าตรงนั้นไปแล้วอ่าตรงนั้นเข้าใจมาเขาวงกตอ่าโอเคอันนี้รับได้ไม่แย่อ่ะก็ถือว่าผู้ชนะของเรานะครับประจำเซิร์ฟนี้มีทั้งหมดสี่คนแล้วกันยังไงเราก็เล่นแบบชิวๆเราไม่ซีเรียสขนาดไม่ซีเรียสอันนี้วิ่งหากันเป็นแก๊งวิ่งหากันเป็นขบวนการขบวนการโคนันเอออ่ะโอเคครับแล้วนี่ก็คือผู้ที่ชนะนะครับประจำเซิร์ฟนี้ของเราทั้งสี่คนแคปรูปไว้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ในการก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดเข้า Discord ใต้ description นี้กันด้วยนะครับนี่ก็จะ เอ็ม วี อย่างเดียวเลยน่ากลัวมาก